OTOPขายดี SME ขายรวยนะครับ
ด้วยครับ
เชิญได้เลยนะครับ มานั่งตรงนี้นะครับ โฆษณาประชาสัมพันธ์ได้อย่างเต็มที่นะครับ เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิด และธุรกิจทุกประเภทมาได้เลยนะครับ เอาละครับ ผมเปิดรายการด้วยข้อคิดก่อนนะครับ ข้อคิดวันนี้ที่นำมาฝากคือเขาบอกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น 2 สิ่งที่จะทำให้เราผ่านทุกอย่างได้คือ สติและอดทนจริงหรือไม่ต้องถามนักธุรกิจครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ
ใช่ไหมฮะ สติกับอดทน
ใช่ครับผม
มันสำคัญยังไงฮะ
ก็เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรนะครับแล้วก็จริงๆเวลาเราทำธุรกิจต้องเจออุปสรรค
ครับ
ความอดทนก็จะทำให้เราผ่านมันไปได้ครับ
ครับผมอยู่กับเจ้าของธุรกิจที่ชื่อว่าคุณกำพลชาติพาณิชย์หรือว่าคุณทอมทำธุรกิจอะไรครับ
ผมทำร้านโคมไฟสไตล์โมเดิร์นนะครับ
ครับ
อยู่แถวพระราม3นะครับชื่อร้านโคมไฟเดนโตะ
ครับร้านโคมไฟสไตล์โมเดิร์นนะชื่อร้านเดนโตะเดนโตะแปลว่า
เดนโตะเป็นภาษาญี่ปุ่นครับแปลว่าโคมไฟครับ
อ๋อเหรอครับทำไมถึงตั้งชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่น
ก็จริงๆแล้ว ความหมายของตัวอักษรภาษาจีนคำว่าเดนโตะเนี่ย
ครับ
มันแปลว่าเจริญรุ่งเรืองด้วยครับ ก็อยากให้มีความหมายดีๆแล้วก็เรียกง่ายๆครับ
ครับจุดขายของเราคือ
จุดขายคือโคมไฟเนี่ย ในสไตล์โมเดิร์นเนี่ยที่จะมีดีไซน์เก๋ๆเนี่ยนะครับปกติราคาจะสูง
ครับ
แต่ผมอะทำให้มันราคาถูกลง เพราะว่าเรา หาซัพพลายเออร์ที่มันถูกกว่าแล้วก็เราไม่ได้มีการโฆษณาไม่ได้มีค่าใช้จ่ายมากก็ทำให้ราคาถูกลงได้ครับ
เอางบมีเดียมาเป็นงบการสร้างสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ
ครับ
โอเคเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันกับแนวคิดและมุมมองของคนรุ่นใหม่นะครับกับเจ้าของธุรกิจเดนโตะนะครับตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนครับขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ThaiHerbit.com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท สิริมงคล Property ที่สุดของความคุ้มค่า แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน อาริออนน้ำหอมติดรถยนต์จากบังการีโดยวาซาบิช็อปติดต่อเข้ารายการสนับสนุนรายการได้เลยนะครับเอาละรายการ OTOP ขายดี SME ขายรวยก็มีคอลัมน์นะครับในนิตยสาร2เล่มนี้นะครับไปซื้อได้นะครับเพื่อที่จะอ่านเรื่องราวมุมมองของนักธุรกิจนะครับในสร้างอาชีพและชุมทางอาชีพนะครับเอาขอบคุณครับ เชิญเลยฮะพูดถึงเรื่องราวของธุรกิจของท่านได้เลยนะครับเราอยู่กับเดนโตะเชิญเลยครับเดนโตะความพิเศษคือ
จุดเด่นของโคมไฟเดนโตะก็คืออย่างที่บอกนะครับเป็นโคมไฟสไตล์โมเดิร์นแต่ว่าเวลาพูดถึงโมเดิร์นเนี่ยบางทีอาจจะดู
ครับ ฮะ
ดีไซน์ที่มันจะล้ำเกินไป
ครับ
ผมจะพยายามให้มันเน้นความเรียบง่าย
อืม
เข้ากับบ้านได้ทุกสไตล์
เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะไม่ต้องกลัวโอเวอร์เกินไป
ใช่ครับ
นะครับบางคนเนี่ยซื้อโคมไฟแบบนี้มาติดโอ้โหเดี๋ยวมันเวอร์
ครับ
นะหนึ่งคือความเวอร์ของดีไซน์สองคือราคามันจะแพงเวอร์
ใช่ครับ
แต่ถ้าเดนโตเนี่ยราคาไม่เวอร์
ใช่ครับ
มีตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
เริ่มถูกสุดก็ตั้งแต่200บาท
ห้า
โคม ติดเพดาน200บาทถูกๆเนี่ยนะครับ
โอ้ครับ
หรือว่าแพงที่สุดเนี่ยก็ ถึง4-5 หมื่น
ครับผมเปิดภาพไปด้วยนะและถ้าชิ้นไหนที่คุณอยากจะแนะนำเป็นพิเศษก็บอกให้ผมหยุดได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
อย่างเช่นที่ลูกค้านิยมคือ
จริงๆพวก2ตัวนี้นะครับเป็นที่นิยมนะครับก็ยังขายได้เรื่อยๆเป็นดีไซน์ง่ายๆราคาตัวโคมแขวนเนี่ย2,000ตัวเล็กเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย900ครับ
อันนี้เท่าไหร่ฮะ อ๋อเหรอฮะไม่แพงฮะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็น จากงานสถาปนิกนะครับที่บูธ
ครับ
SCG เขาเอาไปใช้
เราแบ่งหมวดหมู่เป็นกี่ประเภทฮะงานโคมไฟของเดนโต
ก็ เป็นโคมไฟ เป็นแบ่งตามดีไซน์นะครับก็คือจะมี
อืม
ดีไซน์ modern ตอนหลังเนี่ยจะมีเริ่มมีแนวแบบวินเทจ industrial เข้ามา
ครับ อ่า ครับ
ครับผม
นะฮะอ่ะอย่างแบบนี้นะฮะอยากจะติดในบ้านเหลือเกินแต่ว่าคิดว่าแพง
อ๋อไม่แพงครับ
เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ตัวขวามือเนี่ย แค่5,000
ตัวขวาคือที่หมอนส้ม
ใช่ครับ
นะฮะ5,000 บาท
ที่เป็นลายดอกไม้อันนี้ผู้หญิงจะชอบมาก
โอ้ชอบสิฮะนะครับเพราะว่า ถ้ามีใส่ในบ้านเนี่ยนะดูแล้วโรแมนติกมาก
ครับ
แบบนี้แหละฮะ
ตัวนี้จะราคาสูงหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ประมาณ20,000ตัวซ้ายนะครับเพราะมันจะเป็นหลอด LED
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดขายแบบนี้คือราคาจับต้องได้ไม่แพงเริ่มแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่น
ใช่ครับ ครับ
แพงสุดของเราคือหลักหมื่น
ใช่ครับ
นะครับทำให้กลุ่มเป้าหมายของเราลูกค้าเรากว้างมาก
ครับ
แต่งบ้านแต่งออฟฟิศหรือว่าแต่งงานแต่งฉากแต่งอีเวนต์
ครับ ครับผมจริงๆตลาดหลักเนี่ยน่าจะอยู่ตรงที่กลุ่มบ้านตัวอย่าง
อ๋อ
แล้วก็พวกร้านอาหารอันนี้จะใช้เยอะ
ครับนี่ไงนี่ไงอย่างนี้ไง
ครับผมอันนี้ Coffee World ที่พารากอน
นะครับ อ๋อครับเอาละครับกลุ่มเป้าหมายกว้างๆแบบนี้เลยนะครับถ้าคุณมองหานะครับอ่ะวันนี้การทำธุรกิจในด้านของโคมไฟเนี่ยนะครับคุณจะต้องมีการวางแผนยังไงบ้างครับขอแชร์นิดนึง
จริงๆ แผนงานของตั้งแต่แรกที่เปิดเนี่ยนะครับจริงๆก็คือว่า
ครับ
จะเริ่มจากเล็กๆก่อน
อะฮะ
เพราะว่า ปัญหาของธุรกิจเนี่ยมันคือเรื่องของสต็อกใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อครับ
ถ้าเราเริ่มจากสต็อกจำนวนไม่มากแล้วก็ทดลองตลาดถ้าไปได้ดีเราค่อย repeat ก็จะทำให้มันมีปัญหาน้อยลง
สินค้าเรานำเข้า
ใช่ครับ
นะครับแล้วมีผลิตเองไหมครับ
ยังไม่มีครับ
ปัญหาคืออะไรทำไมเราถึงไม่ผลิตเองอะครับ
มันเป็นเรื่องของแฟชั่นครับ ของมันจะเป็นดีไซน์ที่มาแล้วก็ไปทุกปีเพราะฉะนั้นถ้าเราผลิตเองจำนวนมากๆเนี่ยเราจะต้องใช้ค่าเริ่มต้นมันสูง
อื ม อืม
ถ้าเรานำเข้ามาเนี่ยครับเราก็สามารถจะใช้เปลี่ยนดีไซน์ได้เรื่อยๆทุกปี
อืมแล้วเราก็เอาของชิ้นนี้กลับไปส่งเขาเอาหน่อยชิ้นใหม่มาพวกนี้ต้องซื้อสดไหมฮะ
ครับ ครับผม อ่าของผมเนี่ยเน้นขายเงินสดอยู่แล้วครับเพราะขายหน้าร้าน
อืม ไม่อย่างที่เรารับสินค้าจากต่างประเทศมาเนี่ยต้อง
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอครับ
การนำเข้ามันก็เป็นเงินสดเหมือนกัน
ทีนี้พอเรานำเข้ามาเนี่ยนะครับเรามีวิธีการ <tsk> วางแผนยังไงว่าต้องเอาแบบนี้เข้ามาเราศึกษาสไตล์ของลูกค้ายังไง
ก็ ดูจาก feedback ของลูกค้านะครับแล้วก็เทรนด์
ครับ
จาก magazine เมืองนอกเนี่ยครับว่าอะไรที่กำลังมา
แสดงว่าการที่จะจำหน่ายสินค้าแบบนี้เนี่ยการติดตามเรื่องของรสนิยมลูกค้าการอ่านแมกกาซีนติดตามข่าวสารแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญให้คุณเล่าตรงนี้นิดนึง
ใช่ครับ จริงๆมันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ
อืม
ชอบงานดีไซน์อยู่แล้ว
ครับ
ก็ พอมีลูกค้าเอาแบบมาให้ดูเนี่ยเราก็ได้ไอเดียว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ลองนำเข้ามา
อื
เพียงแต่ว่าเราทำราคาให้มันจับต้องได้ครับ
ม ครับผมเอาละครับวันนี้ลูกค้าพูดถึงเดนโตะว่าไงบ้างครับที่เขาเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา
ส่วนใหญ่นะครับก็จะชมเรื่องดีไซน์ครับว่าแปลกใหม่
ก็คือเราเนี่ยขายรสนิยมเราผ่าน
ครับ
เราเลือกสินค้ามาแล้วลูกค้าชอบ
ครับ
แสดงว่าวิธีการเลือกสินค้าเราเนี่ยถูกต้อง เป็นคนเลือกเองป่ะฮะ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับเอาละครับนะมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับให้เชิญชวนเลยฮะให้ลูกค้าเนี่ยไปซื้อสินค้าที่เดนโตะได้เลย
ครับผมก็อยากจะให้ ลูกค้านะคนที่ชมรายการอยู่นะครับ
ครับ
ถ้าคิดถึง ของแต่งบ้านที่เป็นโคมไฟเนี่ย
อือฮะ
อยากให้ลองแวะมาชมที่ร้านดูเพราะว่าราคาจับต้องได้
ครับ
จะไม่แพงเหมือนกับโชว์รูมที่ใหญ่ๆ
อืม
ครับ
ครับอยู่ที่ไหนยังไงย้ำอีกที
อยู่ถนนเจริญราษฎร์นะครับย่านใกล้กับถนนพระราม3
โอเคครับ
ครับผม
หรือว่าถ้าเกิดจะเข้าไป search นะครับมี2ช่องทางนะครับช่องทางแรกคือทาง
ทางเว็บไซต์นะครับ dentolighting.com
อ่า ครับผม
dento นะครับแล้วก็ lighting กับอีกทางหนึ่งก็คือเข้ามาในหน้าแฟนเพจนะครับ
อ่าฮะ
Dento เฉยๆนะครับ dento
อืมนะครับ
เป็นโลโก้สีเหลืองๆนะครับ
ครับนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ Dento Lighting นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีช่องทางทางด้านของ แฟนเพจนะครับเอาไว้รองรับลูกค้านะครับขอบพระคุณมากคุณกำพลหรือคุณทอมนะครับจากเดนโตที่วันนี้นอกจากมาประชาสัมพันธ์เปิดโลกทัศน์ให้กับเราในฐานะที่ชอบแต่งบ้านนะครับหรือมองหาโคมไฟให้กับแต่งออฟฟิศเนี่ยนะครับได้รู้ว่าวันนี้ราคามันไม่แพงอย่างที่เราคิดนะครับแล้วก็ยังมาแชร์ไอเดียเรื่องของการทำธุรกิจด้วยขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นะครับขอให้คุณทอมคุณกำพลชาติพนิษฐ์แล้วก็เดนโตเนี่ยขายดีและขายรวยนะครับ